สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเมื่อสมาชิกเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ ข้อธรรมของอาจารย์น้องไนซ์แบบผู้รู้จากความจำและผู้มีธรรมแค่วาจา มิใช่ธรรมจากการวิปัสสนากรรมฐาน อาจารย์น้องไนซ์จึงมิตอบคำถามนั้นของเขาแต่เปลี่ยนเป็นตั้งคำถามเชิงปรมัตถธรรมให้เขาตอบ แม่นกพูดว่า อ่านให้น้องฟัง น้องให้ถามว่าเมื่อเรารู้สึกว่าร้อน คิดว่าร้อน แล้วมีลมมาปะทะกายสังขารเรา เรารู้สึกเยี่ยงใด สมาชิกก็ตอบว่าคือร้อนก่อนแล้วมีลมมาปะทะใช่หรือเปล่าครับถ้าใช่ก็รู้สึกเย็นขึ้นครับ แม่นกก็พูดว่าเมื่อลมนั้นมาปะทะแล้วลมนั้นไม่มีอีก เรารู้สึกเยี่ยงใดน้องไนซ์ถามค่ะ สมาชิกก็ตอบว่า นึกอยู่ว่าเกี่ยวอะไรกับที่ผมถามแต่เมตตาสอนธรรมผมก็ขอบคุณและสาธุด้วยครับ แม่นกก็พูดว่าเมื่อลมนั้นมาปะทะแล้วลมนั้นไม่มีอีกเรารู้สึกเยี่ยงใด สมาชิกก็ตอบว่าเฉยๆครับไม่ร้อนกว่านี้ไม่หนาวกว่านี้ ถ้าการสนทนาครั้งนี้ทำให้กระจ่างในข้อสงสัยตามที่ถามจะเป็นธรรมทานอย่างยิ่งนะครับแม่นกก็ตอบว่า แล้วเมื่อเจอเหตุที่เข้ามาทำให้เกิดความร้อนอีกเราต้องรอลมเข้ามาปะทะหรือเราควรทำเยี่ยงใด น้องถามค่ะ องค์เพชรภัทรนาคานาคราชอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติคืบหน้า สมาชิกท่านหนึ่งส่งเรื่องราวที่ตนได้พบเห็นมาถึงแม่นกค่ะ สมาชิกพูดว่า ก่อนหน้านี้ดิฉันทำสมาธิแล้วปรากฏมีลักษณะคล้ายคนสองคนเดินเข้ามามีระยะห่างจากตัวดิฉันไม่มากนัก แล้วเขาก็ร่อนแผ่น วัตถุบางอย่าง มีทรงกลมลักษณะแววแวววาววาวพุ่งเข้ามาเจาะและแทรกเข้าไปในสมองของดิฉัน ดิฉันได้เรียนถามอาจารย์น้องไนซ์ ท่านเคยตอบว่า คือเขาเอา Data มาฝังใส่ไว้ใน memory สมองแหละ ซึ่งถ้าทำให้ดิฉันทำสมาธิเพื่อให้เห็นเองนั้น คงไม่เห็นแบบนี้หรอกค่ะ บางครั้งมันเหมือนเห็นภาพในหัวเลยค่ะ อย่างวันก่อนน่ะท่านบอก คนที่กล่าวปรามาส ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยองค์แทน ผู้ถือธรรมนำมาเขาจะต้องได้รับกรรมหนักมาก ดิฉันก็เห็นภาพเลยคือตรงหัวที่บริเวณในสมองของเขาจะมีไฟอยู่เต็มเลย เหมือนลาวาที่หลอมละลายอยู่ในหัวและเผาในสมองของเขา เห็นว่าเขาทรมานมากวิ่งไปมาโดยที่ใครก็ช่วยเขาไม่ได้ ไม่มีช่วงที่ได้หยุดได้พักทรมานเลยค่ะน่ากลัวมากๆค่ะ เมื่อคำถามแรกเป็นเหตุสู่การตอบโจทย์ที่ไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้วสิ สมาชิกถามว่าเวลานั่งสมาธิแล้วมันว่างไม่มีความคิดจรเลยเป็นคนไม่ชอบภาวนาพุทโธ จึงนั่งนิ่งๆเฉยๆเวลาอยู่ในชีวิตประจำวันจะไม่มีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจเลยปกติคนที่โมโหหัวใจจะเต้นเร็วแต่หนูเป็นคนที่ไม่มีอาการแบบนั้นเลย จะรู้ตัวตลอดเวลาทั้งวัน ไม่กินเนื้อสัตว์มาประมาณ20ปีเพราะ ขี้เกียจเคี้ยวร่างกายแข็งแรงหน้าไม่แก่ อายุปัจจุบัน49แล้วแต่คนคิดว่า38ค่ะ เป็นคนยิ้มได้ทั้งวัน สภาวะที่เป็นแบบนี้ไม่เคยรู้สึกทุกข์เลยสามารถรับมือกับปัญหาที่เข้ามาทีเดียว 3-4 อย่าง แต่แก้ทีละอัน มันเหมือนกับสมองเรามันสามารถแยกแยะแล้วก็จัดเรียงระบบได้ เลยอยากสอบถามว่าสภาวะที่ได้แบบนี้จะต้องฝึกอย่างไรเพิ่มต่อไปคะ เคยฝึกแบบสมาธิหมุนมาครั้งหนึ่ง พอจิตว่างทำให้ตัวหมุนพอตัวหมุนทำให้เห็นกายกับจิตแยกกัน แม่นก พูดว่า น้องให้ถามว่าท่านเห็นสิ่งใดจากภาพนี้บ้าง ให้ตอบมาแบบละเอียดไม่ต้องรีบ สมาชิกตอบว่า จากการมองภาพตัวเองใช่ไหมคะ ก็มองเห็นยิ้มมีความสุขจากภายในค่ะไม่มีความทุกข์ในสายตาคู่นี้เลยค่ะ เห็นแค่นี้ค่ะ แม่นกพูดว่า น้องไนซ์กล่าวว่าสภาวะจิตของท่านในตอนนี้หยุดการพัฒนาโดยท่านใช้วิธีการบังคับจิตให้ไปตามความคิดของท่านแล้วก็เอาความคิดนั่นแหละ คิดว่าตนแตกฉานคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มิได้เป็นการใช้ปัญญาตัดในสิ่งใดเลย ทำให้จิตท่านนั้นหยุดซึ่งการพัฒนาต่อไปน่ะ บอกเราสิ การขจัดปัญหาซึ่งทางโลกกับทางธรรมต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร สมาชิกตอบว่าส่วนตัวมองว่าเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่เราค่ะ อยู่ทางโลกก็ปฏิบัติธรรมได้ค่ะ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า ปัญญาทางธรรม ท่านน้อยมากค่ะ มีเพียงสติรู้เท่านั้นเอง สมาชิกก็ตอบว่าใช่ค่ะ จึงอยากทราบว่าจะต้องเดินอย่างไรคะ อาจารย์น้องไนซ์พูดว่าด้วยเหตุนี้ท่านจึงต่อยอดเพื่อพัฒนาจิตไม่ได้ คือสภาวะท่านนี้ย่ำอยู่กับที่ ต่อยอดจากสติเข้าสู่โหมดปัญญา โดยสลัด memory เพื่อหากุญแจไขเข้าสู่ Data สมาชิกก็พูดอีกว่า นั่งไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ น้องไนซ์ก็ตอบว่านั่งแบบไหนล่ะ นั่งเรื่อยๆน่ะ สมาชิกก็พูดว่าตอบไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่รู้จะเดินอย่างไรเลย ถึงได้อยากได้คำแนะนำมากๆค่ะ รู้ว่ามันอยู่กับที่ว่างอย่างเดียวค่ะ แม่นกก็พูดว่าแป๊บหนึ่งนะ น้องให้หาคลิปเพื่อเอาไปฟังค่ะ ในขณะวิปัสสนากรรมฐาน ให้ฟังติดต่อกัน3ครั้งค่ะ ฟังติดต่อกัน3วัน แล้วให้จดไว้ว่าแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้าง และให้กลับมาบอกนะคะ สมาชิกก็ตอบว่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ชี้แนะ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ อยากถามอาจารย์น้องไนซ์และแม่นก และแอดมินค่ะ 1. นั่งสมาธิ พอจิตสงบนิ่ง จิตจะเห็นสีขาว สว่าง แล้วเปลี่ยนเป็นแสงสีทองอารามไปทั่ว แต่เราไม่เห็นตัวเองค่ะ มาถูกทางไหมคะ 2. เราก็ไม่ยึดติดกับแสง น้อมจิตไปพิจารณากายสังขาร จนเน่าสลายกลายเป็นผงธุลีไป 3. มีภาพอื่นๆเกิดขึ้นหลายภาพ เราก็พิจารณาไปทีละภาพ แต่ภาพมาเร็วไปเร็วมากค่ะ สรุปคือไม่มีอะไรเที่ยงเลย ทุกอย่างเป็นอนัตตาไปหมดถูกต้องไหมคะ 4. ข้างนอกเสียงดังมาก ในขณะที่ทำสมาธิ แต่พอมานั่งไปน่ะ หูดับไม่ได้ยินอะไรเลย เหมือนเราไม่หายใจด้วย สงสัยว่าเราหลับไปหรือเปล่า แต่เราน่ะก็ย้อนกลับมาภาวนาต่อค่ะ 5. ได้ยินเสียงใครไม่ทราบมาสอนธรรมะ และบอกเวลา เช้าเดินออกกำลังกาย ลืมตาก็พิจารณาสิ่งรอบตัวตามธรรมชาติได้ เพราะเวลาเดินน่ะ เราจะสวดมนต์บทคาถาพระจักรพรรดิไปด้วยตลอด1ชั่วโมงค่ะ เสียงนั้นมาทางจิต และเราก็ตอบทางจิต มันคือเรื่องจริงไหมคะ แล้วที่เรานั้นไม่รู้สึกตัวไปช่วงหนึ่ง เราเป็นอะไรคะ นั่งสมาธิไป2ชั่วโมงค่ะ จึงอยากกราบเรียนถามอาจารย์น้องไนซ์ว่าตั้งแต่ไปเชื่อมจิตมาแล้วทำสมาธิได้นานขึ้น แต่สิ่งที่ถามทั้ง5ข้อทำตามอาจารย์น้องไนซ์ที่สอนในคลิปทั้งหมด ฟังและดูทุกวันค่ะ จึงอยากรู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อบ้าง และเราทำตามนี้มาถูกทางหรือยังคะ ต้องทำยังไงคะต่อไป กราบขอบพระคุณนะคะ ช่วยให้ความกระจ่างด้วยค่ะ แม่นกพูดว่าน้องไนท์ตอบว่าสิ่งที่เห็นเป็นการนำทางของครูบาอาจารย์ค่ะ เดินมาถูกทางแล้วค่ะ น้องบอกว่ามาทางสายพระแม่กวนอิมนะคะ น้องบอกว่าแสงสีขาวที่เห็นในเบื้องต้น คือการนำของพระแม่กวนอิมท่านค่ะ น้องไนซ์บอกว่า หลังจากนี้จะเจอบททดสอบในภาคสนามค่ะ ให้นำกลับมาน้อมจิตพิจารณาในเหตุที่เจอในขณะที่วิปัสสนากรรมฐานค่ะ จิตกำลังก้าวสู่การพัฒนาค่ะ มีภาพหลวงปู่ปรากฏด้วยค่ะ น้องบอก แต่จะห่างๆหน่อย ไม่ชัดเหมือนพระแม่กวนอิม นิรมิตเทวาจุติ